เอาคนสีสัน
พระนี่มันนะ อืม
น้องตุ้ยกับสีลาบงัวแซ่บๆเอาไปเลยครับหลังบ้านรวดยังไงแม่นเอาไปสิตามไปหลังบ้านหรอกเอา
นะ ครับมา
เออไป อืม
เฮ้ย
ไปเอา อืม
บุญบั้งไฟนี่สิล้มงัวยักตัวดิคิดว่า
บุญลงไฟวะ
จะไปเห็ดหมูเห็ดงัว
เขาบ่เห็ดหมูก็เห็ดงัว
ครับขางัวตัวหนึง
เอา น้องตุ้ยกับลาบงัวหมอปลาสองสิลาบงัวสู้พี่น้องกิน
นี่ตลาดเมืองกลางครับเมืองกลางเนาะ ไฟขางัวตัวหนึง
อืม
เออ
โอ้พริกพ่นเต็มอยู่ดินี่ อืม
เฮ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง
พูดนะ สบายเลย อืม นั่นแหละครับเครื่องกับยุหันเราน้องตุ้ย
บ่ได้หั่นผักอยู่ครับตัวนี้
จัดการเลย
คือเนี่ยหมด
เดี๋ยวเพียบ้ามีต้มไว้ให้เราเด้อเดี๋ยวไปเอามาให้
เอาของแท้
ของแท้พี่น้อง ของแท้ เบิ้งสีใส่กันน่ะ เบิ้งสีใส่กันน่ะ
โอ้มันนี่บนไหลเนาะซุมื้อสุบาทพี่น้อง
เออเอามันไพ่เบิดอีกแล้วดิผู้หนึ่งผู้ใดคือใหญ่
ไปกันบ่
เอออยู่ข้างตรงขามเฮียนพออันจงนี่
เมาเหล้าหลายบ่วันโคตรโคตรบุญบ่เวียด
เดี๋ยว จังหวะเด้อเบิดตำหมู่ว่า น้องตุ้ยสีลาบงัวสู้กินแซ่บๆเศร้าต้มไก่
ครับลาบงัวมื้อเช้านี่ต้มไก่ ต้มไก่ไก่ครับต้มไก่ไก่วันต้มไก่
ต้มโอ้ต้มไข่ไก่ ฉายาหมอปลาสอง
ลาบงัวกับต้มไก่
เออ
แต่ตำบักหุ่งนี่บ่คือ
เตา เอาตำบักหุ่งบ่คือ
อืม
เออสวยงามเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
มากินลาบงัวน้ำกันอ่ะ บาไปก็สิไปต้มปลาไหลพุ่นเด้เฮียนเจรัชนีได้บาทนี่
อืม
กับผ่านทื่ออีก เบิดลาบงัวไปกินพุ่นต้อนเนาะเฮา
เป็นบ่
ดึกเลย
บ่สิบ่เบิดบางใหญ่มันบ่มื้อนี้
จังหวะนั่นแหล้ว
เอาเงินซื้อละซื้อบ่มีพอบาทเวียกบ่ได้เฮ็ดอยู่
เออเอ้ยเดี๋ยว หาสู้กินบ่ยากหรอกว่าใต้ต้องตุ้ยอยากบ่มีปัญหา
ไม่บ่อยากอยากบ่สั่งไม่ได้กินดีเหียเขาว่า
เนาคือกินได้คือเก่าล่ะยามกินยามเฮ็ดก็ยังเฮ็ดตัวเวียกมันมีให้เฮ็ดอยู่แล้วล่ะ
เฮ็ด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 โอ้ย
อืมยามเฮ็ด ยามมีให้เฮ็ดมีบ่เฮ็ด
เฮ็ดมิด
ถือกถือกน้ำแน่บ่ล่ะผักสิบ่หัดขี้ดินมันหยังบ่
บ่เดี๋ยวแต่คนยังบ่ได้อาบน้ำสามมื้อเด้อครับนี่
ชักมือแล้วก็
สามมื้อบ่ได้อาบอยู่ครับนี่นี่
ไปหยังยังบ่อาบมะนาว
หนาวครับมันเย็นมันเย็น
มันเขียน
อยู่ผู้เดียว
เดี๋ยวไปถือกน้ำให้ก่อนเพราะว่าซุ่มมื้อนี้มันสิดินหลายอืม
โอ้ยดีอยู่นี่บ่ได้อาบน้ำคือเก่า
ลาบงัวแซ่บๆให้น้องตุ้ยคุย
มันผู้เก่าคือเก่าแหละ
เอฟซีน้องตุ้ยบอกเห็นน้องตุ้ยคุยลาบแล้วมักมักจะให้น้องตุ้ยกินลาบโชว์นะเห็นน้องตุ้ยกินเขาบอกว่าสะใจดีว่าซั่น
พรศักดิ์ว่าคือเก่า
อืม อ่ะ
คือเก่า
อืมเดี๋ยวเบิ่งก่อนสูตรเพียบ้ามีปรุงอ่าบ้ามีปรุง ปรุงรสมาพร้อมเด้แต่ว่ามันคือดำจังซี่วะ
เก่าครับพี่น้อง
หอมคือเก่าหอมคือเก่า
รู้อะไรครับ
อืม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  อืม
โอ้ย
เรียกน้องตุ้ยมักแบบใดมักใส่ถึงสองถุงถึงถุงเดียวแล้วแต่น้องตุ้ยเด้อ
ใส่ ใส่เบิดเลยครับใส่เบิดเลย
ฮะ
อยากใส่เบิดเลย
ใส่ไปเลยบ่
ครับใส่เลยใส่เลย
อืม
ว่ามันตลาดจังมื้อนี้
อืม
สิไปทำอะไรเพิ่นบ่มื้อนี้จังได๋
จังไรกินต้มปลาไหลครับ
คือว่าไปลาบกินด้วยกันว่าเพิ่นเพิ่นโอ้ยเพิ่นเลิศ
บ่บ่บ่มันมันมันเสียบ้ามีมันบ่ถือกันเด้คำตุ้ย
อยู่นี่ ฮะ
มันบ่ถือกันคันลาบงัวกับลาบไปโลดคันไปเฮ็ดใส่กันแล้วแล้วเลย
อืมมันก็บ่ได้มา
ลาบงัวขายบ่ออกบาด
อืม
แม่นครับ
อืม
เขาบ่เฮ็ดลาบงัวขัวหนูใส่กันเขาบ่เฮ็ดต้มปลาไหลผัดเผ็ดปลาไหลกับลาบงัวเขาบ่เฮ็ดใส่กัน
ไทยคนละหม่องบ่นี่กินคนละหม่องบ่
ครับ ครับอยู่คนละหม้องคนละหม้อง
อืม
อืม
ได้บ่หั่นได้จักตัว
สามครับ ตัวตึงเติบว่ายังไงกินวางเจ็ดแปดคนนี่สบาย
ทอดขวดโคกมันอะไรเนาะ
อืม ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่สามตัวนี่ได้อยู่ดอกวางโลกว่า อืมเอาเลยน้องตุ้ยสิปรุงรสแนวใดนั่นเครื่องมีให้ครบขั้น คั่วว่ามีบ่ต้องห่วง อืม
เนี่ยคนมาเฮ้ยขับขวดขับขวด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียกที่หลังเดี๋ยวสิแกให้ต้องปรุงก่อน อ่า เครื่องสูตรน้องตุ้ยหรือว่าหมอปลาสองของเฮา สิเฮ็ดลาบงัว
เพชรจะบอกให้เพชรจะบอก
อืม พี่ทางเผ็ดเผ็ดตานายบอกพริกอยู่นี่
โอ้บอกพริกของเพชรนะครับเอาพริกพริกหวานนี่บ่แม่นเนี่ยครับบ่ได้ขายได้น้ำตาล
พริกหวานบ่ได้ขาย
นะครับถ้าน้ำตาลจังหวาน
อืม อืมอืม
อืมอืม
อืม อืมจัดไป
สู้เลยครับสู้เลยนี่บ่สู้นี่บ่สู้เลย
สู้ห่วยบ่น้ำตาลบ่นั่น
สู้เลย
สู้ปรุงน้อยๆนั่น ห่วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาให้
แม่นบ่ล่ะ
อืม อันนี้ให้ใส่ให้บ่
ใช่ครับไปเลย
ดำคึกเมือกอ่ะเป็นเพียสูตรใหม่ของบ่าวนี่เอง อืมเบ้ยเอาละคันปานนี่
ใช่ไปยังไงอืม
โอ้โห อืม ใส่เพียพ่นเข้าไปให้มันเข้าเพียดีๆเด้อตุ้ยเด้อ
นี่เพียวครับ
อืมบ่บ่ตัวนี้บ่ใส่มันเป็นเพียดิบนี่พี่นี่ละเพียนี่อยู่ในใบนี่
โอ้ โอ้แจ้งชัดจันนี่นะครับน้อง
อืมอืมอืม
ใช้เลือดป่ะ
อืม นี่นี่เพียที่อ้ายใส่นี่คือเพียแล้วเพียต้มแม่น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 
ใช้บานใช้เลือดป่ะ
อืม เอา อืม
อืมก็ว่าลาบงัวก็ลาบงัวตัว อืมไม่ว่าจะว่าหั่น
คนมังกรคันว่าพ่อก็
อืมอืม
น้ำปลาก็ใส่แล้วแม่นบ่
ไปลืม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 
บ่ นั่นละน้ำปลา
เข้มอยู่ดิ
อืม
ขาดที่ขาดบ่ได้เป็นน้องเมียนะครับเนาะ
ขาดบ่ได้เป็นน้องเมียนั่นขวดบี
นี่อันนี้ครับน้องเมีย
ขวดใหญ่เลยขวดใหญ่เลยนั่นละอืม
เออนี่นะครับน้องเมียครับนี่น้องเมียให้น้ำ
อืมน้องพองน้องพรน้องตุ้ยบอกว่าน้องเมียใส่ลงอีก
ใส่หลายใส่หลายใส่หลายบ่บัดนี้
แม่นครับผม
เจ้าก็ซิมแล้วกันเนี่ยสิ
อืมอืม เดียดมันสิพอดีอยู่บ่คือเป็นตาใส่อีกอยู่
อืม
หลายๆก็สดเลียดคือมือกินกับอ่า
อืม
บ้าวเอียดนั่นก็โอ้ยสดเลียด อืม อืม เอาซิมเบิ่ง
ไม่ใช่ผักกันบ่
น้องตุ้ยจัดเลยจัดเลยซิมมึงเลยสดคำใหญ่ๆโลด
ไม่ใช่ผักกันบ่
อืม
อืม
คันมันคันมันบ่ทันแซ่บเฮาก็ยังปรุงต่อนี่ก็ยังใส่ผัก ขาดหยังใส่เลยขาดหยังใส่เลยตามใจเจ้าของว่าเฮ็ดผู้อื่นสิกินน้ำกูแซ่บว่าซั่นก็เฮ็ดเลย
ขาดน้อง อืม ขาดน้องเมียครับ
ขาดน้องเมีย
มันบ่ขม
อืมบ่ขมดึงลงไปหลายๆซั่น
อืมใช่น้องเมียอืม
อืมอืม เอา
อันนี้นะบัดนี้
แล้วแต่ เสเครื่องครัวหลายเฮ็ดซิมไปเรื่อยๆโลด
มึงกันมึงกัน
อืม อืม
เจ้าเข้มคอ
อืมว่าแต่บ่เข้มเนาะครับเนาะ
อืม
อืม
ไปจากจานอยู่
อืม
กินเข้มยังไงยังได้กินเลย
อืม อืม
อืม เฮ้ยพวกเขาความง่ายกินเลย
อ๋อ
นี่ทงจานรถเนี่ยเพื่อนคนเนี้ย
อืม
ว่ามีความง่ายถึงนั้นเหรอ
อืม
อืม ลาบเฮ็ดเวียกนี่กินเวียกนี่เว้ยนี่
อืมเอา
อืม
อืม อืม
ไปพวกที่ส่งกินน้ำ
อืม
เอาไปจานรถเนี่ยพอดีแวะทางพอดี
อืม
แล้วไปของงัวอยู่หน่อย
อืม
อืม
อืม อืม มันเป็นก้อยบ้ามีได้ยินสูตรสูตรหนึ่งที่เพิ่นเว้ามาเด้อครับเด้อ เพิ่นว่าคันลาบนี่ต้องฟักว่าซั่น
บางจอครับครับผม
เอ๊ะก็แปลกใจอยู่เด้น้องตุ้ยมันกับบ้ามีไปสร้างไสเพิ่นบ่ฟักจักเที่ยน่ะนะในในยโส ที่บ้ามีไปเฮ็ดมาสิบเจ็ด สิบแปดคลิปแล้วบ่มีร้านใดฟักจักร้านเลยลาบงัวแต่ว่ามีเท่าอันหนึงบอกว่าเพิ่นออก ยอดวิวเราหลายพร้อมแล้วเราว่าคันลาบต้องฟักคันซก คันก้อยนี่เป็นตอนว่าซั่นเอ้ย มันแม่นบ่เอาว่าจังว่าว่า
ใช่จานครับ
อืมเอาซิมเบิ่งเลย
เอาเรียก
โอ้เชื่อแล้วบ่โอ้ยโอ้เอาแล้วบ่เอาเอาจัดไป
แซ่บอยู่นี่
อืม อ่านี่ครับผมอ่ะ
แต่ไม่แดงนะมือนี้น้ำ
ครับยายแดงกับข้ากระมังไว้นะครับตักไปหลายๆโลดครับตักไปหลายๆกินแล้วครับกินแล้วกลับไปไปเสียมน้ำหลงตุ้ยคือเก่า
บ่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 จะกินข้าวเป็น เอาบ่ไป เอาไปไล่เสียงถึง
เนาะไปหลายๆไปหลายๆบ่เป็นหยังครับบ่ถือว่าเงียนตักเอาอีกตักเอาอีกเสียอ้าย
พอพอ พอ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 
ฮะเอาอีกแนวเอาอีกแนวเอาจานมา
มันจะเป็นยันให้กินเบิดให้ไม่ไม่พวกกินน้ำเนี่ย
อืมบ่เงียนดอกบ่เงียนดอกอืมเอาไป
บอกว่าพวกเฮ็ดเวียกเขาซื้อไว้ของมันเนี่ย
เบ้ยมีปลาไหล ตัวบักใหญ่ไป อืมอ่ะ ลุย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  อืม อืม ทำตุย เอามามา อืมอ่ะกินกินกินกองเขาอยู่หันบ่ กินเดี๋ยวไปกินเป็นหมู อืม อืมได้ ได้แล้วครับ ว้าว ขม ว้าว ไปพี่น้องไปพ่อน้องลุย ลุยครับผม
เนี่ย
ไปพักไปเด็ดก็เอามาหน่อยเถอะครับ
เอียงเอียงเอียงนี่ของแถว
โอ้ยชี้เอาว่าจะเปียกปะ
บอกเขาบ่
บ่เราขาวจะไปเอามาให้เอาจะเปียกวะ
บ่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 
แจ้แจ้ข้าวเด้
บ่บ่
ว่า
เฮ็ดเฮ็ดเรื่องนี่ครับมัน
อืมอืมอืม
แค่เราเฮ็ดเรื่อง
จะไปเป็นพระเอกให้แน่น้องตุ้ย จวดเออครับเองสิละนี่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 ที่ เอฟ ซี เขามักเบิ่ง นี่แหละเขาว่าบักหนวดมันคือมักแค่ลาบงัวแต่เนี้ยว่า หมอปลาสองว่าซั่นดอกไอ้ว่าหมอปลาสอง ใบใหญ่ๆ ใบใหญ่ๆจัดไป นี่ละ
ถ้ากระโดดมาครับ
ของแท้ ครับผม
เอ
ครับผม้
ย
อืม นี่ละนี่ละครูแข่งโกอีสานผ้าเดียครับหมอปลาสองเฮานี่ละ จวดแก้ว
บ้าแดกด้วยเพื่อน
บ้าแดกบ่โอ้เบิ่งช่องบ้าแดกบ่
บ้าแดก
บ้าแดกนี่เป็นผู้จังไดมึง
บ้าแดกกับจ่องของเราบ้าแดกเนี่ย
แม่นบ่
สารคามน้ำบ่ต้อง
สาข้าวน้ำบ่ต้อง
เออสารแกนเราสารคามน้ำบ่ต้องคือเก่าแล้ว
เออฮะ จวดจัดไป จวด แก้ว
อืม
แล้วเขาห่วยกิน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 นี่อิ่ม อืม พริกกลับลงไป อืมผักนำมันลงไป ว้าว ว้าว อืม อืม
อยู่ไม่ต้องไปอะไรบ่นะ
ครับ ต้มปลาไหล
เจ้าคนนี้ก็พอน้อง
ไม่หวัง แล้วก็พันคือ อืม อืม ครับจวดจวด กินยำได้แต่ยำนั้นลาบงัวเออลงด้วย เจ๊ที่เขาถามเขาฝากถามว่ากินกูมือเบื่อบ่ลาบงัว
บ่เบื่ออยู่แต่ผักกับยังบ่เบื่ออยู่
ถ้าผ่ายังว่าเบื่ออยู่
เอาไปเยี่ยมไปกับสันยังมันอยู่
คือเขาเป็นว่า
คือเรา
คือเขา
อืม อืม
ลุยครับลุยเลย ดึงให้เบิดเลยดึงให้เบิดเลยมันเหลือหลายอืมครับคำโพโพคำโตโต
แล้วมีเงินกับเสียงว่า
จัดไปครับผม จวด เอาวะลูกโดดอ่ะ ไม่กว่าปูบอกพริกหวานเลยเลย
อืม
อืม
แล้วปลูกกินดีตรงนี้ครับไปปลูกยังบ่ขึ้น
อืมเห็นป่ะปลูกเต็มเห็นหน้าอยู่ ปลูกเกิดดีความดีเราปลูก
เฮ้ย ปลูกดีครับ
อืม
อืม
อืม อืม
อืม เอาเนี่ย
มา
ครับ
ลาบงัวลาบงัว เออ จวดจัดไปเจอกันตลาดก็เหมือนเดิมเฮา
เอฟซี
ครับผม เอฟ ซี ครับผม อืม อืม
อืม
อืมอืมอืม เออ เอฟ ซี อยู่ในช่องเฮานี่ไหม อยู่ในอีสานบ้านข่อยเองเฮานั่น เขาว่า น้องตุ้ยหมอปลาสองของเฮาหรือว่าทีมงานบ้าวมีนี่นะ
อืมเอาอย่างนู้น
ทุกคนเป็นหยังคือมากินลาบงัวคู่มือแท้ผมว่า
เอาเอาเอามาใส่เงินบ่ได้รับทุกมื้อนี้ครับบ่มีเงินซื้อทุกมื้อนี้
อืม
แต่มีเงินซื้อรับทุกมื้อครับ
อ่า
ผมอยากมันแซ่บเนาะผมซื้อกินนี่แหละ
แม่นครับผม
ครับคนเฮาเฮ็ดครับบ่ได้
แม่นครับเฮ็ดเวียกเมียมันจริงๆมันก็ต้องกินแซ่บๆเด้
บ่บ่ต้องว่าเฮ็ดเรื่องเมียครับ
อืม
ประกอบอาชีพจุดสัมมาจุยังไงก็ช่างครับ
อืม ครับ
ตามทุกวันผม
ครับผม จวดจัดไป
ผมจะไปสู่ว่าครับ
ครับผม
ผมไม่ได้ไปขายคนคนเดียว
ครับ
นั่นมาครับ
บอกเขาเขาสอนเขากินเขาว่าพวกทีมงานเขากินเป็นตาแซ่บนะเขาว่า
อืมอืม
เอาไปพูดน้ำกันอยู่บ่นี่
ไปนำไปไป ที่เบิ่งเจอไทยปลาไหลกันนี่มันตัวใหญ่เท่าไหร่ปลาไหล
พูดแล้ว พูด เหมือนผมเพิ่นสิต้มสุกแล้วบ่กินเฮาจะกินให้อิ่มมันไปอยู่น้ำกันบ่ได้ตัวลาบงัว
อืม
ขัวปลาไหลขึ้นมาต้มปลาไหล มันเป็นของแสลงของอาหารป่าอยู่ร่วมกันบ่ได้ ถือให้เบิ่เลยมันเหลือหลาย
โอ้ยอืม
มันเหลือหลาย
อืมเออเฮ้ยยัง
หืมมันสิได้เนี่ยหน่อยนึง
เฮ้ยยัง
ว่าอืมโอเค เดี๋ยวขอบคุณน้องตุ้ยที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้แล้วก็ให้เกียรติมาลาบงัวสู้พี่สู้น้องกินกันเนาะครับเนาะพี่น้องฝากที่ไปตามไปแล้วเฟียครับน้องตุ้ยหมอป่าสองของเฮากินลาบงัวแซ่บๆเดี๋ยวอ่ามื้ออื่นกับโคกกลางมื้อวันอังคารกลับมาลาบกินอยู่บ้านเฮาเหมือนเดิมคือเก่า
เนี่ยคือเราพันศักดิ์
พ่อซักจวดพี่น้องผม ส่งถ่ายส่งถ่าย อืม อืม จวดขอบคุณครับ ว้าว